กราฟกันไหมล่ะ เต็มกราฟกันไหมล่ะบอกเลยแล้วครับผมว่าอยากได้การ์ดให้กดที่ Y ครับผม อยากได้การ์ดให้กดที่ Y อยากได้การ์ดให้กดที่ Y ครับผมของจริง เอาละครับผมก็ต้องกราบสวัสดีคุณผู้ชมที่น่ารักทุกๆคนทุกๆท่านกันด้วยนะครับผมวันนี้มันอยู่กันในเกม Fortune Rabbit นะครับผมว่าเดี๋ยวจะมาดูตารางการจ่ายกันนิดนึง นะครับผมว่าเป็นยังไงนะฮะอ่าตารางการจ่ายก็จะเป็นประมาณนี้นะครับผมสำหรับเกมไอ้ตาย ไอ้ตายนะครับผมเราจะผมจะมาบอกสูตรด้วยว่าจะทำไงให้ได้การ์ดเงินอย่างเงี้ยเข้ามาแบบเยอะๆนะครับผมเดี๋ยวบอกสูตรเดี๋ยวบอกสูตรอันดับแรกเลย กดกันไปก่อนชิวๆเบเบ สิบทีสามสิบทีว่าไป เทอร์โบไปเลยปะ เราจะแบบว่าไปแบบเร็วๆเลยฮะ ไม่โดด เออได้อยู่ถือว่าได้อยู่ถือว่าได้อยู่ถือว่าได้อยู่ห้าร้อย เออโดดอีกแล้วสวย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  ยังไงมาไหม ไม่มา เออไม่มาเลยเว้ย ไม่มาเลยเว้ย เออ โดดอีกปะ เออโดดเข้าไปโดดเข้าไปโดดเข้าไปตายโดดเข้าไป โดดเข้าไปโดดเข้าไป จับมันจ่ายเบาอยู่นะ เห็นโดดๆอย่างนี้ก็จ่ายเบาอยู่นะทำไปเล่นไป เออ ยังไงอะยังไงอะ ไม่มา ไม่มา นี่ก็ไม่มา เอามาอยู่อ่ะมามาอยู่มาอยู่ อุ้ยเลขสวยด้วยนะฮ่าฮ่าเลขสวยด้วยนะ เลขสวยด้วยนะทำไปเล่นไปเลขสวยนะมาแล้วครับผมวายตัวนี้ครับผมรอตั้งนานกว่าจะโผล่นะครับผมได้เวลาโชว์ของกันสักทีนะครับผมว่าสูตรนี้มันทำยังไงกันนะครับผมให้กดตรงนี้นะผมสิบทีกดเข้าไปเลยนะครับผมสิบทีกดเข้าไปนะครับผม หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ และหลังจากนี้ เราจะใส่กันเต็มกราฟกันเลยครับผมมา เป็นไงอะ เต็มกราฟกันไหมล่ะ เต็มกราฟกันไหมล่ะ เต็มกราฟกันไหมล่ะเต็มกราฟกันไหมล่ะบอกแล้วครับผมว่าอยากได้การ์ดให้กดที่ Y ครับผม อยากได้การ์ดให้กดที่ Y อยากได้การ์ดให้กดที่ Y ครับผมของจริง สิบทีเท่านั้นครับผมสิบทีผมขอเป็นห้าร้อยเลยกดสิบทีเท่านั้นครับผมว่าเจอ Y แล้วให้กดสิบทีนะครับผมกดไปเลยแล้วครับผมมาเรามาดูกันว่าจะเฟี้ยวขนาดไหน โอ้โหแล้วนะนี่สองแสน สองแสนพอเห็นปะ ก็สำหรับใครที่เข้ามาดูคลิปนี้นะผมก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ผมแล้วเอาไว้เจอกันคลิปหน้าสำหรับคลิปนี้ See you goodbye ครับผม โอ้โหสองแสน